ว้า โอ้โยโยยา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  <laughs> โอ้ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีเสี่ยจาครับผม โอ้ ฮะ หกบ่โอ้หกนี่หักเลยนี่ <laughs> พี่จาครับผมเอาทรายโอ้เอาหินมาส่ง เดี๋ยวหาที่เทก่อนเดี๋ยว จาตราพึ่ง เลยนะ ยังได้เก็บจัดยังไม่เสร็จเลยครับ เพิ่งมาทายจะไป เลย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  อู้ อู้ อู้แรงเลย <laughs> กี่ตันเนี่ย สาม สามตันอู้
สามพันสองร้อย
ดำไหวไหมเนี่ย
ครับ
ดำไหวไหมเดี๋ยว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 
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาลองลองดูหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอเดี๋ยวเทตรงนี้
ครับ
เพิ่ง ไม่จัดเตรียมปิ๊ก
อานา
เดี๋ยวเอาหินมาตกแต่ง แต่งหน้าร้านนะครับ สั่งทรายเฮ้ย สั่งหินเกล็ดเสี่ยจาครับผม ยะ ไปเลี้ยวติดด้วยแม่ สามตันครับ เดี๋ยวมารอลุ้นว่าดำ สามตันนี่เสี่ยจาเนี่ยจะยกไหวหรือเปล่านะ อู้ เร่งเลยว่ะ อ๋อ รถเจงบ้านเหรอ รถเจงบ้านอ่ะ บ้านบ้านอ่ะ ไหวไหมนี่ ย่าย่าย่า โอ้ โอ้โห นี่ครับ <laughs> เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วนี่
อ่อนนี่หรอ
วัด
อินเกรสนี่หรอ
กินเกล็ด
นี่อาจจะกำลังเหรอ
โอ้หินเกล็ดนี่สวยดิ โอ้ยังได้กินข้าวเช้าเลยครับจะเป็นลม วู้ มันเท่ารถหกล้อเลยเด้นี่ <laughs> นี่ครับ รถดำเสียใจจะเป็นไฮดรอลิกคู่ครับมันจะยกช้าหน่อย ดำไฟฟ้าครับผม <laughs> โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้โหฮะ มาแล้วมาเลย ลงเลยลงเลย อี น้ำเด้อ <laughs> โอ้ อันนี้คานขึ้นเองบ่
ที่นี่
หน้าสีนี่นะ
หน่อย
อู้
เด็ดติงหมดเลย
อ๋อมันซื้อมาอย่างนี้เลย
ไอ้ตับตับตับเอ๊ะ
อ๋อ โอ้แต่คานหน้าสีเองนะเนี่ย แต่ทำไมรับน้ำหนักได้ดีเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นี่ครับ
อันนี้สิบกิโลถึงสามตัน
ฮะ
อันนี้สิบกิโลถึงสามตัน
ขาดอีกสิบกิโลถึงสามตัน อ๋อเอาเคยเคยขนมา กี่ตันเนี่ยสุดๆเลย
ตายสี่ตัน
สี่ตัน ยกไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> อ๋อมันเป็นดัมแบบ ไอไฮดรอลิกเนาะ ถ้าไอ้ดัมตะกะเตนยกไหวอยู่เนาะ อ๋ออ่ะจอดรถก่อน เดี๋ยวมารีวิวคันนี้ให้ดูหน่อยครับ แบบจ่าๆเลย อู้ สามตันนี่ได้เยอะเลย <laughs> เนี่ยเท่าหกล้อเลยนะเนี่ย
เออถ้าคือ
หินเกล็ดสวยครับไม่มีไม่มีหินคลุกผสมเลยนะ
ลำเด้คัดดูเฉพาะ
เออหินเกล็ดคัดนี่
โอ้โห
โอ้ คิดว่าน้อยเดี๋ยวนี้เยอะเนาะ เท่าหกล้อเลยเดี๋ยวนี้ โอ้เสี่ยจา ถ้าอยากได้หินนี่ติดต่อได้ที่ไหน
เวทก็ได้ครับ
เฟซเฟซชื่ออะไร
พี่จาเขามาจัดให้
พี่จาขอมาจัดให้
ครับ
มีหินอะไรบ้างเสี่ยจา
สามทับแปดสามทับสี่
สามทับแปดสามทับสี่หินคลุกมีไหม
มี
ทรายมีไหม
มี
โอ้มีทุกอย่างเลย
มีหมด มีหมดครับ
โอ้ แล้วค่ารถค่ารถคิดไงหรือว่าตามระยะทาง
ตามระยะทาง
อ๋อถ้าละเวกนี้ก็ตามระยะทางเนาะสนใจก็
ครับ
ติดต่อเสี่ยจาครับนี่มีรถดำ รถดำส่วนตัวครับวันนี้พายุเข้าฮะสามวันแล้ว ไม่ได้วิ่งดิน <laughs> ไม่ได้วิ่งดินสามวันแล้วครับวันนี้เลยเห็นเสี่ยจาว่างก็ สั่งหินเสี่ยจามาลงเที่ยวหนึ่งครับผม นี่ครับหินเกล็ดนี่ก็เหมาะกับ ตกแต่งสวน ตกแต่งสวน นะครับ ตกแต่งสวนหรือว่าจะใส่หน้าบ้านลานหน้าบ้านนี่สวยครับสวย หินเกล็ดนะ
จะเรียเลยนี่โอ้ย อิบอืด จะเรียเรียเลย
นี่จะดะตร แต่เสื่อมจูนอยู่
ดูเลยเลย
อืม นี่ครับมาตกแต่งร้านกาแฟหน่อย
เอออะไรนี่เน่น
เสี่ยจ้าขายไหมคันนี้ ขายไหมนี่ ฮะ
ยังไม่ขายหรอกยังไม่ขาย
<laughs> ยังไม่ขายโอ้รถหากินดินี่
รถหากิน
ในงานบุญเขาไปไหม
รับไปอยู่
วันอาทิตย์นี่นะ นี่ครับ เสี่ยจาเสี่ยจา
เนี่ยได้ของใหม่
ฮะ
ของใหม่
ไหนของใหม่
โอ้โห
ฮะเอาเกาะใหม่แล้วบ่
ไอ้ไอ้อันเก่ามันพัง
อันเก่าพัง โอ้ได้เทอร์โบใหม่ด้วย เท่าไหร่เนี่ย
พันห้า
ซื้อมาน่ะ
ซื้อ
<laughs> จริงเนี่ย
จริงพันห้า
ยี่เทอร์โบของอะไร
อะไรการการเ
การิต พันห้าจริงนะ
ของทีมงานเขาขายให้
ซื้อที่ไหน อ๋อทีมงานขายให้ ก็เองบ่
ก็เอง
โอ้เสี่ยจานี่แน่นอนเลย เดี๋ยวไปดูนะครับ
ไม่กล้วยมันหอนไว้ล่ะ
บ่ อันนี้ยังไม่หอนบ่
ไม่หอน เราไม่ถึง
บ่ ไม่หอน มันเป็นยังไงถึงไม่หอน
รอบไม่ถึงมั้งมันใหญ่ไป
มันต้อง บ่ อ๋อไอเทอร์โบนะมันมันใหญ่
นั่น
อ๋อ
ลองใส่ดู
เครื่องมันเล็กงี้บ่
เครื่องเล็ก
ซี ดี อาร์ เอส อันนี้มิซูเคนเตอร์ใช่ไหม
ใช่ ซีดีอาร์ห้า
ทำไมมันสะอาดดีแท้
ไหน
เครื่องอ่ะ โอ้
เอาล้าง
เอี่ยมเลยนะนี่ โอ้แจ๋วแจ๋ว สะอาดดีเนาะ <laughs> เวลาขับเสียงดังไหม ร้อนไหม
มันร้อนมาฝั่งนี้
มันเป็นไอเนาะ
ครับ
ไอมันจะออกมาฝั่งนี้เนาะ
ฝั่งนั้นไม่ร้อน ทำไม
ลมมันเป่ามานี่เดี๋ยวเนาะ
ลมเป่ามานี่แหละ
อ๋อ โอ้โห นี่ครับใครสนใจหินสนใจทรายก็สั่งได้นะครับ เสี่ยจาครับโอ้กระบะใหญ่ด้วยนี่ สามตันได้ตั้งเยอะเลย อ่ะ ฮะเอาเท่าไหร่
ฮะ
อีกเท่าไหร่
ไหน
เป็นเท่าไหร่ค่ารถค่าหินอะ
เฮ้ย ใช้สองร้อยห้าสิบ
ฮะ แค่นั้นน่ะ
<laughs>
โอ้อ๋อ
นี่มันแปดร้อยห้าสิบเอง
หินน่ะ
ครับ
นี่น่ะ
นั่นแหละ
โอ้ เออลูกนี้เอามาเยอะๆดีกว่า หินแปดร้อยห้าสิบ เสี่ยจาเอาค่ารถเท่าไหร่
สี่ร้อย
สี่ร้อย ให้ห้าร้อยเลย
นี่ใจดีแท้
น้ำมันแพง
<laughs>
อืม เดี๋ยวแถมให้ห้าร้อยเลยครับ โอ้ถ้าถ้าลูกนี้เอามาสี่ตันเนาะ
สี่ตัน
สี่ตันได้
ได้เคยยก <laughs> กลัวมันลงตามทางหมดถ้าสี่ตัน <laughs> ครับ
อ๋อมันมันไม่มีอันนี้เนาะ เสี่ยจาไม่ถ่ายมานี่ล่ะ
เดี๋ยวยังทำ
ระแนงอะ ระแนงเวลาคนหินคนทรายเนาะ
เดี๋ยวทำขาตะแตนก่อน
อืม
งั้นมันยกไม่ไหว
<laughs> แต่สามตันสามตันห้านี่ยกได้เนาะ
<laughs> ได้
แต่ถ้าสี่ตันมันไม่ไหวเลยบอก
ไม่ไหวเลยไม่กระดิกเลย
อ๋อ มันแล้วมันต้องไงมันต้องเทออกก่อนแล้วมันต้อง
ขุดออกไปข้างหน้า
ขุดออกก่อน อ๋อ
ขุดออกข้างหน้านิดหน่อย
เพราะว่ากระบะมันใหญ่ด้วยแหละ โอ้ถ้ากระบะถ้ากระบะรถดำรถกระบะนี่ ใส่ได้ไหมสามตันนี่ใส่หินได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
แต่มัน
มันจะล้นเลย
ล้น
มันต้องใส่ระแนงด้วยเนาะ
ครับ
โอนบ่โอน โอน
โอนก็ได้
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ